ใครว่าผ้าอ้อมซึมซับดีต้องหนาเทอะเทอะแต่แม่เจอของบางแต่เอาอยู่แล้วจ้า เลยแพมเพิร์สเป็นโบที่แม่เลือกดีมากซื้อ1แพ็คแถมให้อีก1แพ็คได้ไปเลย2แพ็คละ50ชิ้นคือได้มาเยอะมากแม่ทุกไซส์นะคะได้ไปเลย50ชิ้นเหมือนกันเลยค่ะขนาดไซส์ของเขาก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะมีตั้งแต่ไซส์ M จนถึง 4XL เลยบอกว่าได้เยอะแล้วก็คุ้มมากด้วยค่ะตัวนี้นะคะ2ใบแดงนิดๆเลยค่ะถูกเล็กคุ้มมากผัดตัวแพมเพิร์สคือมีความนุ่ม บางแต่ใส่สบายคุณแม่ๆที่กำลังตามหาแพมเพิร์สถูก ราคาดีและใช้งานได้ดีแบบนี้นะคะต้องแพมเพิร์สตัวนี้เลยค่ะใช้ดีกันมากๆเลยค่ะหยุ่นใส่สบายลูกน้อยใส่แล้วสบายตัวมากๆแม้จะบางแต่ซึมซับน้ำได้ดีเลยได้เยอะมากการกันรั่วไหลซึมได้ด้วยนะแม่เพราะเขามีขอบป้องกันถึง2ชั้นตอนนี้นะคะเขาจับโปรราคาดีงามมากๆเลยจ้ะแม่ๆซื้อ1แพ็คแถมให้อีก1แพ็คในราคาแค่2ใบแดงนิดๆนะคะแม่คนไหนสนใจชิมพิกัดตะกร้าเหลืองด้านล่างนี้เลยค่ะ